ด้วยเรื่องชื่อของคนเกาหลีนะคะ สกุลเดียวกันไม่ได้แปลว่าเราเป็นญาติกันพวกคิมปาร์คลีหรือว่าอีนะคะ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะเพราะว่าสกุลใครจะตั้งก็ได้เนาะแล้วก็ชื่อเกาหลีจะต้องมีสามพยางค์เต็มที่คือไม่เกินสี่พยางค์ค่ะ เวลาผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกันผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสกุลตามสามีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีลูกเนี่ยลูกจะต้องใช้สกุลตามสามีค่ะ คนไทยหรือว่าแก๊งล่ามที่ทำงานด้วยกันนะคะถ้าเกิดเขาแต่งงานกับสามีคนเกาหลี เขาก็จะตั้งชื่อเองแบบชื่อภาษาเกาหลีอะไรก็ได้ จะใช้สกุลจะแซ่อะไรก็ได้ หรือว่าจะใช้นามสกุลเดียวกับแม่สามีก็ได้ ซึ่งแม่สามีอาจจะไม่ใช่นามสกุลเดียวกับลูกชายของเขาเพราะว่าลูกชายเกิดมาหรือว่าลูกสาวเกิดมาจะต้องใช้นามสกุลเดียวกับพ่อเนาะจะตั้งเองก็ได้เลย เช่น สมมติว่าเคสแบบอยากจะมีชื่อเกาหลี แล้วก็ไม่มีชาติพันธุ์อะไรเป็นเกาหลีมาก่อนลีฮารินแออย่างนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ก็จะเป็นสกุลลีลีก็คือเวลาเกาหลีออกเสียงก็คือออกเสียงอีเนาะก็คือสรุปว่าสกุลของคนเกาหลีแม้จะเป็นสกุลเดียวกันเขาไม่ได้เป็นญาติกันค่ะ